นับตั้งแต่ปี สองพันห้า ที่ Resident Evil สี่ ลืมตาดูโลกจนถึงปัจจุบัน สองพันยี่สิบสอง เชื่อกันไหมว่าเนี่ยคือเกมที่มีอายุอานามปาเข้าไปกว่า สิบเจ็ด ปี แอดยังตอบเลยแล้วกันว่าไม่เชื่อ เพราะทุกวันนี้แอดก็ยังคงเล่นเกมนี้อยู่และค้นพบทิปส์เล็กๆน้อยๆของเกมที่ยังคงทำให้ตัวเกมดูสดใหม่อยู่เสมอ เลยเป็นที่มาของวิดีโอนี้ครับกับ สิบ ทิปส์ไม่ลับ Resident Evil สี่ รู้ปั๊บเข้าโหมดเซียนปุ๊บตั้งชื่อเวอร์เป็นงั้นแหละ
Hasta luego.
หลังจากที่เราฆ่าศัตรูสามตัวแรกของเกมได้แล้วเห็นว่าทางข้างหน้ามีระเบิดติดต้นไม้และไหนจะทางตรงกลางที่มีกับดักหมีอีก ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าไม่อยากเปลืองกระสุนหรือว่าเสียแรงนิ้วใช้มีด เราสามารถเดินแทรกเข้าไปในหลืบตรงต้นไม้ขวาสุดนี่ได้เลยครับ ชัดไหมฮะ อ่ะดูอีกรอบครับ พี่คาบี้น่าจะพูดในใจว่าอย่าให้ต้องสอน ในฉากหมู่บ้านช่วงแรกของเกมถ้าหากว่าต้องการความ challenge ในจิตวิญญาณความเป็น gamer หรือว่าร้อนเงิน เราสามารถดิ่งไปเจอไอ้เลื่อยได้เลยที่ประตูนี้ ซึ่งมันจะ drop item เป็น ruby ให้ และมันก็เป็นคนละตัวกันกับที่เราต้องเข้าบ้านหลังนี้แล้ว trigger มันออกมา ฉะนั้นถ้าอยากได้เงินสองเด้งเนี่ยก็เข้าไปบ้านหลังที่ปกติจะมี cutscene เปิดตัวมัน แล้วก็ฆ่ามันอีกรอบได้เลยครับ ยังคงอยู่ในฉากหมู่บ้านช่วงแรกของเกมอยู่ ถ้าหากว่าเราต้องการประหยัดกระสุนแบบไม่อยากจะเสียสักลูกเลยเนี่ย ให้เราปีนขึ้นไปหอคอยตรงนี้ครับ ศัตรูจะปาระเบิดขวดไล่ให้เราลงมา ตอนโดนเนี่ยอย่าตกใจนะครับ เพราะเราจะไม่มีวันตายจากระเบิดขวดที่พวกมันปาขึ้นมา แต่จะเหลือเลือดแค่หนึ่ง คราวนี้เนี่ยก็ยืนอยู่บนนั้นไปยาวๆครับ จนกว่าจะมี cutscene จบ sequence นี้
Ah, la campana. Es hora de rezar.
ยังอยู่ในโหมดอดออมเหมือนเดิมครับ แต่อันนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งเกม ขอแค่อาศัยการกะจังหวะของเราหน่อย คือถ้ารู้สึกว่าอยากจะประหยัดกระสุนหรือว่าร่างกายต้องการความ challenge เราสามารถใช้มีดปัดป้องอาวุธที่ศัตรูปามาแทนการยิงได้นะครับ แต่ไดนาไมต์เนี่ยไม่เคยลองและก็ไม่กล้าลองด้วยนะบอกตรงๆ ฝูงอีกาที่อยู่ในลานประลองที่เราจะได้สู้กับเอลกิกันเต้ในเวลาต่อมา จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ระเบิดแสงปาแทนระเบิดปกติได้นะครับ ซึ่งจริงๆข้อนี้ไม่ต้องบอกก็น่าจะมีคนรู้กันเยอะอยู่แล้วละมั้ง แต่ถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะฮะ แอดจะได้ไม่เหงา <laughs> หลังจากที่เราฆ่าบอสซาลาแมนเดอร์ยักษ์หรือว่าเดลลาโกพร้อมกับ skip cutscene chapter ใหม่เสร็จสรรพ แล้วทำการย้อนกลับไปทางเดิม เราจะถูกเซอร์ไพรส์โดยแก๊งหมาปรสิตใช่ไหม ซึ่งตรงนี้เนี่ยหากเราไม่อยากจะเปลืองกระสุน เราสามารถย้อนกลับไปขึ้นเรือแล้วใช้ฉมวกฆ่ามันฟรีๆได้นะครับเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์ไหมล่ะไอ้พวกหมาจบ หลังจากที่บุกตะลุย stage หมู่บ้านมาจนถึง moment ที่เราต้องยิงรถบรรทุกให้คว่ำเพื่อเดินไปยัง stage ปราสาท หากเราหันหลังแล้วเดิน moonwalk ไปยังเส้นทางข้างหน้าเรื่อยๆ ศัตรูที่โดยปกติจะต้องโผล่มาไล่หลังเราเนี่ยจะไม่ปรากฏตัวขึ้น จนกว่าจะใกล้ถึงปลายทาง พวกมันถึงจะโผล่มาให้เรายิงหัว เอ้ยไม่ใช่ไล่ล่าเราไล่ล่าเรา ในด่านที่ต้องสู้กับบอสซาลัสซ่าหากเราถอยหลังมาติดกำแพงท่าโจมตีที่เป็นการใช้หนวดปาดซ้ายปาดขวาเนี่ยจะไม่ถึงเรานะครับ อีกทั้งเราสามารถยิงหนวดของมันเพื่อให้มันเก็บกลับเข้าไปได้ระยะเวลาหนึ่งเพื่อเปิดช่องให้เราได้หลบท่าต่างๆของมัน รวมไปถึงท่า one hit kill ด้วย โอ้ยโดนทีที่สยองขวัญละบอกเลย แต่เอาจริงๆด่านนี้ส่วนมากแอดจะยิงให้เกราะของมันเปิดแล้วก็สอยด้วย อาร์ พี จี เลยนะครับไวดี ในจังหวะที่เราได้เจอ Regenerator ตัวแรก เราสามารถจัดการมันได้ง่ายๆ ด้วยกระสุนเพียงไม่กี่นัด นอกนั้นเนี่ยมีดล้วนนะครับ เมื่อเราเก็บ key item ได้แล้วให้รีบออกไปรอมันหน้าประตูแบบพอดิบพอดีนะฮะ จากนั้นให้ใช้ปืนลูกซองยิงไปที่ขาเพื่อให้มันล้ม จากนั้นเล็งรอไว้ที่แถวๆกลางจอครับ รอจังหวะที่มันพุ่งตัวมาหาเราก็ยัดไปอีกหนึ่งลูก แล้วก็เล็งที่กลางจอรอจังหวะมันพุ่งตัวมาอีกแล้วก็ยิงเข้าไปครับ จนกว่ามันจะแน่นิ่ง ไม่พลิกตัวเข้ามากระโจนใส่เรา ในตอนนั้นเนี่ยก็ให้เรารีบเดินเข้าไปใช้มีดปาดมันจนตายได้เลย ไม่ต้องกลัวส่วนที่งอกออกมาใหม่นะครับ มันลุกขึ้นมาไม่ได้แล้ว เฉือนมันซะจนกว่ามันจะตาย จริงๆ แล้วปืน Magnum Broken Butterfly เราสามารถได้มาฟรีๆ แต่แค่ต้องรอจังหวะที่ตัวเกมเปิดให้เรา backtrack ย้อนกลับไปเส้นทางเดิมได้หลังจบ chapter สามขีดสี่ โดยให้เราเดินย้อนกลับไปยังห้องที่มีเจ้ากาลาดอร์พร้อมกรงหล่นมาขังผู้เล่น ตรงนี้เนี่ยศัตรูจะ spawn ขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับ แต่แอดเคลียร์ไปหมดแล้ว ทีนี้เลี้ยวไปทางซ้ายเข้าประตูบานนี้ แล้วออกประตูบานนี้ จากนั้นเข้าประตูบานนี้แล้วก็ออกประตูบานนี้ เดินไปเรื่อยๆไปที่ห้องที่อยู่บริเวณน้ำพุตรงนี้ ถ้าใครจำได้ใน sequence ที่เราเล่นเป็น Leon คนเดียวเนี่ยเราจะเข้าไปไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่เมื่อได้แอชลี่กลับมาแล้วก็ให้เธอปีนเข้าไปปลดประตูให้เรา เท่านี้สมบัติที่อยู่ข้างในพร้อมปืน Broken Butterfly ก็จะตกเป็นของเราแบบฟรีๆ